อันนี้เป็นป้ายไฟนะฮะ Certified by ที ที บี ได อันนี้เป็นของธนาคารธนชาต ธนาคารทหารไทยธนชาตเนี่ยจะมอบป้ายไฟเนี่ยให้กับโชว์รูมที่ขายรถที่มีคุณภาพ โชว์รูมตี๋รถสวย ผมจะมอบป้ายไฟให้คุณ แต่คุณจะเข้าร่วมโครงการกับเราหรือเปล่า ก็คือเขาจะส่งผู้เชี่ยวชาญ มาตรวจสอบโครงสร้างของรถยนต์ เรายินดีครับว่าที่จะให้ตรวจโครงสร้างของรถยนต์ เพราะเรามั่นใจในคุณภาพของรถยนต์เราอยู่แล้ว กู Inspection ก็มาตรวจสอบ ก็ทำ เอ็ม โอ ยู หรือมีพันธสัญญาร่วมกับธนาคารทหารไทยธนชาต
อ่า
ตรวจสอบแล้วเกิดจากความผิดพลาดของคุณ คุณลูกค้าออกรถไปแล้ว ไปตรวจสอบพบเจอภายหลังว่า รถเคยพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วม หรือไม่ไม่แท้มาก่อนเนี่ย คุณต้องรับซื้อคืนนะ กู Inspection ก็บอกได้เลยครับนะ ก็ทำสัญญาร่วมกันระหว่างธนาคารทหารไทยธนชาตกับกู Inspection นะแล้วก็มาทำสัญญาร่วมกับเต็นท์ตี๋รถสวยนะฮะให้ความร่วมมือกัน นะฮะที่จะได้ให้ลูกค้าได้ รถยนต์ที่โครงสร้างปลอดภัยไปใช้งาน